ครับอยากให้พูดถึงกิจกรรมวันนี้เรามีอะไรบ้างแล้วก็จัดเพื่ออะไร
ครับก็ด้วยด้วยด้วยส่วนหนึ่งของหลักสูตรครับหลักสูตรการอบรมตำรวจข้าราชการตำรวจชั้นประทวนที่มียศดาบตำรวจอายุห้าสิบสามปีขึ้นไปเพื่อเลื่อนยศและตำแหน่งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรครับก็เลื่อนไหลจนถึงร้อยตำรวจเอก เอ่อเป็นส่วนหนึ่งของ หลักสูตรในการฝึกอบรมที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภาคเก้าจังหวัดยะลาให้นักเรียนอบรมเนี่ยจัดกิจกรรมเป็นจิตอาสาในแต่ละจังหวัดประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีสถานการณ์โควิดก็มีการกลับมาเรียนออนไลน์ในในจังหวัดต่างๆ ในส่วนของจังหวัดตรังพวกเรานักเรียนอบรมทั้งหมดก็หกสิบหกนายก็ถือโอกาสเชิญชวนครอบครัวและก็ภาคส่วนต่างๆทั้งภาคราชการเอกชนตลอดถึงเครือข่ายประชาชนจิตอาสา คิดว่าเราจะทำ จิตอาสาที่ไหนดีก็เลยกำหนดว่า จังหวัดตรังเรามีสถานที่สำคัญที่เป็นสัญลักษณ์ก็คือแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะฝั่งทะเลอันดามันสิเกาปากเมงเป็นประตูสู่อันดามันก็เลยจัดขึ้นมาในการพัฒนาณจุดนี้ครับ ซึ่งในกิจกรรมก็จะมี สามส่วนด้วยกันครับ ส่วนแรกก็จะมีเก็บขยะชายหาดซึ่งชายหาดของจังหวัดตรังเนี่ยอย่างที่เราทราบว่ามีชายหาดที่ทอดยาวแล้วก็สวยงามเป็นที่ที่สนใจของนักท่องเที่ยวที่เดินทางกันมาเราก็เก็บขยะชายหาดนะครับในส่วนนี้เป็นงานที่หนึ่งงานที่สองก็คือ ตัดแต่งกิ่งไม้ปรับภูมิทัศน์ซึ่ง เรามีถนนที่เลียบชายหาดแต่ว่าบางส่วนก็อาจจะมีกิ่งไม้ที่ อาจจะเป็นบทบังทัศนียภาพเราขับรถนี่อาจจะเห็นไม่ถึงชายหาดเราก็ตัดแต่งให้เกิดความสวยงามแล้วก็โล่งโปร่งสามารถดูเห็นทะเลได้ตลอดเส้นทางในการขับขี่รถ อย่างที่สามก็คือการตัดหญ้า นะครับในเส้นทางที่ เลียบชายหาดสู่ท่าเรือปากเมงท่าเรือปากเมงก็เป็นจุดสำคัญของการ เดินทางไปสู่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญก็จะมาลงเรือกันที่นี่ เมื่อเราปรับภูมิทัศน์โดยการตัดหญ้าสองข้างทางได้สวยงามแล้วก็จะเป็นที่สบายตาแล้วก็ สามารถที่จะทำให้การเดินทางมาสู่การท่องเที่ยวแห่งนี้น่าประทับใจในการเดินทางมาครับ